สวัสดีค่ะ วันนี้มีเมนูน้ำปั่นเพื่อสุขภาพมาแนะนำทุกท่านนะคะ สำหรับบุคคลที่มีอายุมากกว่า 30 ปีขึ้นไป คนที่มีพฤติกรรมการกินเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนนะคะ และก็แอลกอฮอล์เสี่ยงต่อการทำให้ร่างกายสูญเสียแคลเซียมมากขึ้นค่ะ โดยเฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุ สตรีวัยทอง จะขาดแคลเซียมนะคะ อาจทำให้เป็นโรคกระดูกพรุนได้ค่ะ น้ำปั่นที่มาแนะนำในวันนี้ คือแก้วมังกรปั่นกับโยเกิร์ตและแอปเปิลค่ะ แก้วมังกรจะอุดมไปด้วยน้ำ แคลเซียม ฟอสฟอรัส ธาตุเหล็กและวิตามินซีค่ะ มีใยอาหารแล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระด้วยค่ะ เมื่อผสมกับโยเกิร์ตจะช่วยเสริมแคลเซียมได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ส่วนแอปเปิลก็อุดมไปด้วยใยอาหาร วิตามินบี โพแทสเซียม ช่วยเสริมพลังงาน มีสารป้องกันความเสี่ยงของโรคหลอดเลือดสมองและหัวใจด้วยค่ะ ส่วนผสมมีอะไรบ้างมาดูกันเลยค่ะ ก็จะมีแก้วมังกร1ผลนะคะ แอปเปิลแค่1ซีกนะคะ หั่นเป็น4ส่วนนะคะ เราใช้แค่1ส่วนเท่านั้นนะคะ แล้วก็โยเกิร์ต1ถ้วยค่ะ ปกติควรจะเป็นโยเกิร์ตรสธรรมชาตินะคะ มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ อันดับแรกล้างผลไม้ให้สะอาดนะคะ ปอกเปลือกแก้วมังกรแล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆค่ะ แอปเปิลนะคะ ปอกเปลือกเสร็จแล้วเอาเมล็ดออกนะคะ ใช้แค่1ส่วนนะคะ หั่นเป็น4ชิ้นนะ ใช้แค่1ส่วนนะคะ 1ซีกนะคะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้น สำหรับโยเกิร์ตเราไม่มีรสธรรมชาติค่ะ ก็เลยต้องใช้แบบวุ้นมะพร้าวแทน แต่ว่าเราต้องตักวุ้นออกนะคะ จากนั้นนะคะนำส่วนผสมทั้งหมดใส่เครื่องปั่นนะคะ ปั่นให้ละเอียด เสร็จแล้วเทใส่แก้วนะคะ ดื่มอร่อยได้สุขภาพที่ดีเยี่ยมค่ะ